ท่องเที่ยว 20 จังหวัดในภาคอีสาน ลองมาเบิ่งว่า 20 จังหวัดนี้หมู่เจ้านี่เคยไปครบทั้ง 20 จังหวัดหรือยังหรือว่า 20 จังหวัดนี่เคยฮู้บ่ว่ามีอีหยังมีของดีในแต่ละจังหวัด ลองมาฟังเบิ่งจังหวัดที่ 1 จังหวัดนครราชสีมาปราสาทก็สิมีปราสาทหินพิมายแล้วก็อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นี่บางคนอาจจะไปมาแล้วอาจจะไปมาแล้ว จังหวัดที่ 2 บุรีรัมย์ปราสาทหินพนมรุ้งแล้วก็สนามแข่งรถช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเชอร์กิต แต่ว่าสนามช้างนี่บ่ทันได้เคยไปข้อยเคยไปแต่ ปราสาทหินพนมรุ้งเคยไปสมัยตอนเป็นเด็กน้อยอ่ะประมาณ 13-14 ปีนี่ละมั้งเลาะๆนี่ล่ะ และจังหวัดที่ 3 จังหวัดสุรินทร์ปราสาทเมืองตำแล้วก็งานประเพณีช้างสุรินทร์ บ่ทันได้เคยไปหม่องใดก็บ่ทันได้เคยไปจักหม่อง จังหวัดที่ 4 จังหวัดศรีสะเกษเสาอโศกมหาราชแล้วก็ปราสาทสระกำแพงใหญ่เคยได้ยินแต่ชื่อคือกันบ่ทันได้เคยไป จังหวัดที่ 5 อุบลราชธานีก็สิมีอุทยานแห่งชาติผาแต้มแล้วก็ภาพเขียนสีโบราณ 3,000 โบกบ่แน่ใจว่าเป็นหม่องเดียวกันหรือว่าคนละหม่องนะ พี่น้องอันคนใดที่อยู่จังหวัดอุบลก็ถ้าเกิดว่าผู้ใดฟังแล้วก็เม่นมาให้ข่อยอ่านแน่ว่า เป็นหม่องเดียวกันบ่อุทยานแห่งชาติผาแต้มกับภาพเขียนสีโบราณ 3,000 โบกนี่หม่องเดียวกันหรือว่าคนละหม่องจังซี่แหม และจังหวัดที่ 6 จังหวัดยโสธรก็สิมีพิพิธภัณฑ์พญาคันคากแล้วก็เสาหลักเมือง เสาหลักเมืองกะ พญาคันคากก็เคยได้ยินแต่ชื่อกับเพลงเนาะเคยเพิ่นอันเอาเพลงมาเฮ็ดเอาอันมาเฮ็ดเพลงอยู่และจังหวัดต่อไปจังหวัดอำนาจเจริญ พระมงคลมิ่งเมืองหลวงพ่อใหญ่ และตอนนี้ก็เขาก็กำลังสิมีอีหยังอันที่เบิ้ลปทุมราชไปเฮ็ดน่ะอีหยังอัน อิหยังน้อหม่องสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคอนเสิร์ตแหม บ่แน่ใจว่าเขาเอิ้นอีหยังอัน แบบว่าเขากำลังสิจัดกันวันที่ 10 11 2มื้อก็สิมีคอนเสิร์ตมีการแสดงอีหยังมากมายอ่ะ บ่แน่ใจว่าเอิ้นอีหยังเพิ่นเฮ็ดหม่องท่องเที่ยวใหม่แบบคล้ายๆกับว่า สิเฮ็ดอันเพิ่งเริ่มเฮ็ดปีนี้จังซี่แหมคนก็อาจสิหลายเนาะเพราะว่าเขามีการจองตั๋วจองหยังกันไว้แล้วแต่ล่วงหน้าจังหวัด เริ่มมีหม่องท่องเที่ยวแล้ว จังหวัดต่อไปจังหวัดที่ 8 จังหวัดมุกดาหารก็สิมีหอแก้วมุกดาหาร หอแก้วก็เคยได้ยินแต่ชื่อบ่ทันได้เคยไปเนาะพี่น้อง หรือผู้ใดอยู่จังหวัดนั้นเป็นจั่งใด อัน เม่นมาให้อ่านแน่แล้วก็จังหวัดที่ 9 จังหวัดนครพนมพระธาตุพนม วรมหาวิหารก็มีพระธาตุเนาะก็มีพระธาตุพนมก็ชื่อก็ชื่อเดียวกันกับจังหวัดมันบ่ แล้วก็จังหวัดที่ 10 จังหวัดสกลนครพระธาตุเชิงชุมแล้วก็ทะเลแดงหนองหาน ทะเลบัวแดงก็บ่ทันได้เคยไปจังหวัดนี้ก็บ่ทันได้เคยไปสกลนคร เคยไปอยู่แต่ว่าบ่เคยไปหม้องนี้บ่ทันได้เคยไปทะเลบัวแดงหนองหานแหม แล้วก็จังหวัดต่อมาจังหวัดที่11จังหวัดกาฬสินธุ์ไดโนเสาร์ไส้ภูพร้าวแล้วก็วัด พุทธนิมิตภูค้อ ไดโนเสาร์ไส้ภูพร้าวแล้วก็วัดนิมิตภูค้อถ้าข่อยอ่านผิดก็ขออภัยเด้อ <laughs> มันอาจสิอ่านยากแหน่จักหน่อย จังหวัดต่อมาจังหวัดที่12ขอนแก่นพระมหาธาตุแก่นนครแล้วก็ทะเลสาบหนองโกด ก็เคยได้ยินชื่ออยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้เคยไป จังหวัดต่อมาจังหวัดมหาสารคามพระธาตุนาดูนเคยอันนี้ก็ บ่แน่ใจว่าข่อยได้ไปบ่ตอนนั้น จำบ่ได้สงสัย อาจจะได้ไปอยู่มั้งจื่อบ่ได้ <laughs> เพราะว่าช่วงนั้นก็ ไปมาๆระหว่างร้อยเอ็ดกับหนองบัวลำภูจังซี้แหมอาจสิได้ไปอยู่ละมั้ง จังหวัดต่อมาจังหวัดร้อยเอ็ดพระมหาเจดีย์ชัยมงคลแล้วก็บึงพระลานชัย บึงพระลานชัยนี่ไปดูเพราะว่าสมัยตะกี้นี่ อยู่ร้อยเอ็ดบัดนี้อัน ก็ไปเฮ็ดงานเนาะไปเฮ็ดงานแถวนั้นไปเฮ็ดงานอยู่จังหวัดนั้นนำมาล่ะ เทิงแบบว่าพอเพิ่นพาไปอยู่นำมันนำพี่น้องจังซี้แหมนำพี่น้องอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดบัดนี้ก็ได้ไปเฮ็ดงานอยู่หันนำก็ได้ไปดูอยู่บึงพระลานนะ บึงพระลานชัยจังหวัดต่อมาจังหวัดที่15จังหวัดเลยอุทยานแห่งชาติภูเรือแล้วก็เชียงคาน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะช่วงนี้นี่คนเที่ยวหลายช่วงหน้าหนาวแบบ ไปเบิ่งหมอกไปเบิ่งหมอกไปเบิ่งอันนี่ไหมไปเบิ่งแบบ ตะเวนขึ้นหรือว่าไปขึ้นนั่น ไปปีนเขาไปปีนเขา และจังหวัดต่อมาจังหวัดที่16จังหวัดหนองคาย มีศาลาวินิตหรือว่าศาลาแก้วกูที่เขาจะเอามาเฮ็ดเป็นละครน่ะ ศาลาแก้วกูแล้วก็ถนนคนเดินริมโขง ผ่านมา16จังหวัดแล้วต่อไป เป็นจังหวัดที่17ก็สิเป็นจังหวัดอุดรธานีก็สิมีทะเลบัวแดงหนองหานแล้วก็คำชะโนดเป็นที่ขึ้นชื่อเนาะ สองอย่างนี่ แบบว่าผู้ใดไปอันอุดรก็สิแบบว่าไปถ่ายรูปหม่องอันทะเลหนองหานแบบทะเลบัวแดงหนองหานที่มีเป็ดตัวสีเหลืองๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดบ่ได้ไปถ่ายหม่องหันแสดงว่าไปบ่ฮอดอุดรเพิ่นว่าเพิ่นนั่นเว้าอัน เพิ่นเว้าใส่กันจังซี่แหม แล้วบัดนี้ก็มีแต่รูปอันหม่องเป็ดแต่เกิดว่าถ่ายรูปหม่องเป็ดปุ๊บนี่ฮู้เลยเป็ดสีเหลืองๆนี่แสดงว่าหมู่เจ้าไปอันทะเลบัวแดงหนองหาน <laughs> ไปแบบ ไปเล่นอุดรจังซี่นะถ้าเกิดว่าผู้ใดถ่ายรูปหม่องหันหรือว่า คำชะโนดจังซี่เป็นที่ขึ้นชื่อหม่องเพิ่นนั่นไปไหว้พญานาคเนาะ และจังหวัดต่อมาจังหวัดข่อยเองจังหวัดหนองบัวลำภู ก็มีวัดถ้ำเอราวัณแล้วก็มีอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ เป็นที่ขึ้นชื่อของหนองบัวลำภูวัดถ้ำเอราวัณก็เคยไปตั้งแต่สมัยพ่ออยู่ พ่อเพิ่นบวชแต่ว่าบ่ได้บวชอยู่วัดนั่นเด้บวชอยู่วัดอื่นแต่ว่าเพิ่นพาไปจังซี่แหม รู้สึกว่า ในถ้ำน่ะเย็นแล้วก็มืดสมัยที่ข่อยไปมันก็บ่ทันได้เจริญส่ำซุมื้อนี้ซุมื้อนี้นี่เจริญคักแล้วแบบว่าเพิ่นก็เฮ็ด บันไดขึ้นบันไดลงแบบสะดวกสบายอ่ะบ่คือสมัยตะกี้สมัยตะกี้ที่พ่อพาข่อยไปนะมันยังเป็นบันไดไม้อยู่ แบบก็ย้านมื่นย้านหยังแต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นปูนเป็นหยังขึ้นไป แล้วจังซี่นะก็สะดวกสบาย แล้วก็จังหวัดที่19จังหวัดชัยภูมิก็สิมีมอหินขาวแล้วก็ทุ่งดอกกระเจียว ทุ่งดอกกระเจียวป่าหินงาม <laughs> ขออภัยเด้อทุ่งดอกกระเจียวเป็นที่ขึ้นชื่อเนาะเวลา ดอกกระเจียวที่เขาเจ้าไปเที่ยวจังซี่นะไปเที่ยวแบบ ทุ่งดอกกระเจียวอ่ะ และจังหวัดที่20จังหวัดสุดท้ายเป็นไปบ่ได้ว่าสิมี ผู้เจ้าคิดว่าจังหวัดใดเอา ขาดบ่ได้ก็คือบึงกาฬหินสามวาฬแล้วก็น้ำตกถ้ำพระ เป็นที่ขึ้นชื่อเป็นหม่องท่องเที่ยวเป็นหม่องท่องเที่ยวแต่ละจังหวัด อันนี้ก็คือ20จังหวัดของสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่า อยู่ในภาคอีสาน สำหรับคนที่แบบว่าบางคนอาจสิอยู่จังหวัดนั่นๆแต่ว่าบ่เคยไปจังหวัดอื่นจังซี่นะบ่ทันได้เคยไปเที่ยวจังหวัดอื่นหรือบางคนอาจสิไปมาเกือบครบทุกจังหวัดแล้ว20จังหวัดแม่นบ่ บางคนอาจสิแบบว่าฉันบ่เคยไปฉันอยู่แต่ในจังหวัดเจ้าของก็บ่เป็นหยังถ้ามีโอกาสหรือว่าแบบว่าอยากไปเปิดหูเปิดตาสิ ก็เป็นตาไปอยู่นะเบิ่งจากแผนที่หม่องนี้แล้วนี่แบบโอ้ มีแต่หม่องงามๆมีแต่หม่องน่าไปจังซี่แหมนั่นล่ะอยากให้พี่น้องเข้าไป ถ้าสิไปก็ไปช่วงนี้ล่ะช่วงหน้าหนาวถ้าเกิดว่าไปช่วงหน้าฝนมันก็สิจื้นสิแฉะบัดนี้รถเฮาก็สิบางหม่องก็ รถเข้าไปบ่ได้จังซี่แหมติดขี้ตมจังซี่นะถ้าไปก็ไปช่วงนี้ดีที่สุดแบบบางคนอาจจะไปกางเต็นท์นอนจังซี่นะแล้วก็เบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นจังซี่แหมอุ้ยหนาวปานนี้สิมีคนไปกางเต็นท์บ่ล่ะฮึ อาจจะมีอยู่ล่ะเนาะ ส่วนน้อย <laughs> ส่วนหลายเขาเจ้าก็เฮ็ดงานกันแม่นบ่แต่ว่าบางคนก็อาจสิแบบ อันเฮ็ดงานอยู่แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดงานอัน อยู่หม้องเฮ็ดงานจังซี่แหมเฮ็ดงานออนไลน์จังซี่เขาก็ไปเที่ยวได้จังซี่นะก็ไปกางเต็นท์เบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นจังซี่นะ ก็เป็นฟีลที่แบบว่าสบายๆจังซี่แหม ถ้าผู้ใดบ่เคยไปก็ไปซะเด้อ <laughs> บอกเจ้าของนำมาละข่อยก็บ่เคยไปหลายจังหวัดอยู่ บางจังหวัดก็เคยไปมาแล้ว บางจังหวัดก็บ่ทันได้เคยไป นั่นล่ะก็มีส่ำนี้ล่ะ แผนที่ท่องเที่ยว 20 จังหวัดของภาคอีสาน ถ้ามีหม่องใดเพิ่มเติมก็เม้นมาให้อ่านแหน่ ส่ำที่ข่อยฮู้ข่อยก็ฮู้ส่ำนี้นะ สาระของข่อยส่ำนี้ล่ะพี่น้องหม่องสถานที่ท่องเที่ยวมาแนะนำซื่อๆ